สวัสดีครับผมมิสเตอร์ปอนนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Minecraft Let's Play นะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เล่นอยู่ใน Minecraft Windows 10 นะครับผมนะ โอเคเลยนะครับผม ก็หลังจากคลิปที่แล้วนู้นนะผมที่ผมหัวร้อนไปนะฮะก็คือ ตัดสินใจว่าผมจะเล่นต่อแล้วนะฮะ อันดับแรกครับผมต้อง หาที่พลเขาเรียกอะไรจอบ อยู่ไหนวะจอบอยู่ไหนวะ ใช่จอบปะไม่รู้ฮะไม่รู้ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ มันปุ่มกดออกมันก็เล็กชิบหาย แล้วก็ดินนะผมดินนะดินฮะไม่ใช่ทอดนะดินฮะดิน ดินฮะอย่ากวนตีนนะดินฮะไอ้เหี้ยดินฮะ กูจะเอาดินฮะ เหตุผลที่ผมจะเล่น Minecraft Windows 10 เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เผื่อในอนาคตไงเผื่อผมได้ซื้อคอมไงผมเพราะว่าผมไม่มีคอมไงบ้านผมไม่มีคอมไงผมก็ต้องแบบหัดเล่นแบบในนี้ไว้ก่อนครับ จริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> คืออยากเล่นนั่นแหละนะฮะ ในอนาคตนะครับผมอาจจะซื้อคอมนะครับผม แคสในคอมอะไรประมาณนั้นนะฮะ อุ้ย <laughs> ตอนนี้เราเล่นในโทรศัพท์ก่อนนะครับผมนะครับเป็น Windows 10 นะผมเวอร์ชัน 0.15 จุด อะไรวะจุด6มั้งครับที่เท่าที่จำได้นะน่าจะเป็นจุด6ขุดทรายไปด้วยครับผมนะครับเพราะว่า เผื่อเราได้ใช้นะครับผม นะครับผมเผื่อเราได้ใช้ก็เห็นมีคนหนึ่งครับผมเป็น ก็ลืม channel เขาเหมือนกันนะเขาก็ cast แบบว่า Windows 10 กันแหละนะครับผม ลืมนะลืม channel เขาละ แต่ก็ ดูอยู่นะผมก็เขาก็ cast สนุกดีนะ มีฟาร์มลงฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรประมาณนี้นะแต่ผมไม่ทำหรอกฟาร์มเหล็ก นะครับผม อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงครับผมช่วยกัน โหวตหน่อยนะครับนะ แต่ว่าจะให้ผมเล่น map ทะเลทรายหรือว่าเป็น map ที่ผมเล่นตั้งแต่ป.5 ถึงม.2 ดีฮะให้เลือกหน่อยนะครับนะ ช่วยกันเลือกหน่อยนะครับ นะครับ ตรงด้านขวาบนสุดนะครับรูปตัว i นะครับผมช่วยโหวตนะครับ ทำไมมัน โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมมันแขนไม่ขยับวะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ feeling นะฮะ อ๋อคือจะชวนคุณบีมาเล่นด้วยแต่ว่า Wi-Fi คุณบีมัน เป็นอะไรไม่รู้ฮะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ชวนเขามาเล่นนะฮะก็เลยต้องเล่นคนเดียว เสียงมันใช้ได้ไหมเสียงดังไปหรือเปล่า แล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรมันใครมาขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ้ย ไม่รู้เรื่องเลย ดังถึงบนบ้านเลยโอ้โห เมื่อวานก็ ใช่เมื่อวานบอกว่าวันศุกร์มั้งครับใช่วันศุกร์ ใช่วันไหนว่าลืมละวันศุกร์หรือวันไหนไม่รู้ ไฟ รถเสีย ต้องไปนั่งซ่อมโอ้โห ตอนนี้ก็ยังซ่อมไม่ได้ฮะ ไม่ใช่ผมไปนั่งซ่อมไปนี่ไปให้ร้านเขาซ่อมแต่ก็ยังไม่มีเวลาซ่อมนะ ก็ ขี่ไปนั้นแหละไฟนี้ไฟต่ำมั้งไฟต่ำหายไฟต่ำหายไฟต่ำขาดไฟขาดผม เหลือแต่ไฟสูงฮะ ขี่ไปก็ว่าทำไมไม่มืดวะ เห็นรถแม่งขี่มาแม่งจะชนหลายคันแล้วอันนี้พูดจริงๆแม่งจะชนหลายคันละ ผมก็เอ้ยทำไมมันทำไมไฟมันไม่มีวะไฟรถ เลยจอดดูเอ้ยห่าเอ้ยไฟขาด แม่ผมนี่เปิดไฟสูงเลย แม่งไฟขาด แม่งเว้ย ฮะมันก็ไม่มีอะไรคุยก็หาคุยไปอย่างนั้นแหละนะครับผม เฮ้ยหรือจะเลี้ยงแกะดีวะอยากเลี้ยงแกะวะ อยากเลี้ยงแกะมากเลย แต่ก็อย่าลืมนะช่วยกดหน่อยนะครับนะให้เล่นแมปไหนนะครับ โอ้วัว นายยังไม่โตนะต้องรอนายโตก่อนนะถึงจะ เอาไป จำได้ผม มาขังนี่ไว้อยู่ขังแกะอยู่ตรงนู้นอยู่ฮะเดี๋ยวผมพาไปเอา จำได้ละเฮ้ยแต่ เดี๋ยวนะเราจะเอามาไงวะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมนะ มันเป็น แกะกี่ตัวจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะผมขุดหลุมไว้อยู่ถ้ามันยังไม่หายนะ ถ้ามันยังไม่ออกจากหลุมมานะ ไม่ใช่หลุมนี้ ไม่ใช่หลุมนี้ครับผม นี่หลุมนี้หลุมนี้ ยังอยู่ครบ ถ้วนนะตัวอื่นก็มี ตัวอื่นไม่ลงมาเลยเหรอฮะไม่คิดจะลงไปข้างล่างเลยเหรอ เนี่ยโอ้โหใช้หลายหลุมมากฮะ ในการดักพวกเจ้านี้นะครับผม โอ้ยดูเหมือนว่าผมจะหิวนะครับผม ต้องการอาหารเย็น อาหารเย็นยังด่วนนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปตามหา เขาเรียกอะไร diamond นะครับผม diamond นะ เพื่อที่จะทำเป็นดาบ diamond นะครับผมแล้วก็ ต้องใช้กี่อันวะต้องประมาณ5อันนะครับผมเพื่อที่5อันบอกว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะ ดาบ2อันใช่ไหม4สิ4อันดิ โต๊ะครับเอ้ยโต๊ะ enchant 1อันนะฮะแล้วก็ ไอ้นั่น1ไอ้นั่น2อันนะฮะไอ้นั่น2อันคืออะไรไอ้นั่น2อัน ตัว in charge ผมโคตรเบื่อเนี่ยไอ พวกขายของเนี่ย คือส่วนมากเนี่ยผมจะแคสเฉพาะทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดเป็น Let's Play นะ แต่เมื่อวานไม่ได้เล่นนะไม่ได้ cast ก็คือ อย่างที่บอกไปวันไหนไม่รู้จำไม่ได้ไฟมันเสียต้องไป หาร้านซ่อมไปซ่อม นะครับ แล้วกูจะเข้ามาทำไมวะ อ๋อ ครับเจ้านี่เอาหินมาหนึ่งพอนะ พ่อมึงตายบอกอันเดียวพอมึงเอามาหมดเลยเหรอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับฝึกการค้าเป็นตัวด้วยนะครับนะ ฝึกการค้าไปในตัวด้วยนะครับผม ก็ใคร อยากโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาได้นะพิมพ์ Minecraft Windows 10เดี๋ยวมันขึ้นเองอ่ะไม่เอาลิงก์แจกให้นะขี้เกียจนะอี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 ด้วย ครับผมก็ ขุดไปฮะจะโอ้ยตกใจจะมืดละ ไม่ได้เปิดเมฆเลยเปิดเมฆเปิดท้องฟ้า ปุ่มแม่งก็เล็กชีบหาย โอ้โหเปิดเมฆแล้วเนี่ยแบบฟุ้งฟิ้งขึ้นมาเลย คนที่ติดตามผมเนี่ยไม่ที่แบบเห็นผมเล่นไหมครับไม่ค่อยเห็นผมเปิดเมฆเลยเนี่ย วันนี้แหละจะเปิด เมฆ เมฆอะ เอ้ย แม่ง คือผมต้องเล่นอ้าวลืมจับเวลาชิบหายเอ้ยแหม่ ลืมจับเวลาไว้ฮะขี้เกียจแบบไปกด เลื่อนเลื่อนดูเลยวันนี้ขี้เกียจนะต้องจับเวลาไว้ เดี๋ยวช่างมันฮะ ไปฮะเข้าบ้านนอนครับผม skeleton นะ skeleton ออกมาแล้วฮะ skele skeleton นะไม่ใช่ skeleton นะ โอเค skeleton skeleton skele โอเค อาหารก็ไม่มีจะกินเลยฮะโอ้โห แม่งเอ้ย ตรงนี้เป็นชุดเกราะใช่ไหมเท่าที่จำได้นะเป็นชุดเกราะ นี่คือเหล็กโอเค อาหารไม่มีจะกินเลยครับ โอเคฮะเอากระดูกมาหน่อยครับผม โอ้โห อะไรไม่ดีวะ ได้ยินถึงข้างในเลยฮะ กระดูกเขาคาบไปเยอะเลยคาบทีเดียวคาบทีเดียวหมดเลยครับไงวะ กดค้างเหรอวะอ๋อน่าจะใช่กดค้าง แชป เอ้า พ่อมึงเอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ย โอเค เต็มแล้ว โอ้โห เต็มน้ำเต็มเนื้อเลยมึงเอ้ย คราวนี้ โอ้ ซอมบี้ creeper เกลียด creeper ว่ะ โคตรเกลียดเลย creeper เนี่ย แม่ โอ้ อีกอย่างไม่หนักชิบหายอะ โคตรแหลกนะจังหวะนี้ ซอมบี้นี้คือมันแบบว่าโจมตีแรงมากนะ แล้วแบบมันเห็นเราได้ไกลมากเลย ดูดิ ดูดิ เห็นนะ ถ้ามันไม่ตาย ดูดิ ขนาดอยู่แบบไกลชิบหาย มันยังเห็นผมอะ สุดยอดอะ ซอมบี้ทะเลทรายอะ โคตรสุดยอดเลย โอเค creeper นี่แบบ มึงออกมาได้ไหม มึงออกมาตรงนี้ ออกมานี่ มึงมาตรงนี้ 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 มากูนี่ มา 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 มึงมานี่ มา จะเชือดมึงเอง จะเชือดมึงเอง เอาขนาดนี้แล้ว โอ้ย แม่งเอ้ย เจ็บปวดเลยฮะจังหวะนี้ เจ็บปวดรวดร้าว เอาซอมบี้ เนื้อซอมบี้มากินกันนะ ซอมบี้สิฮะ โห แม่ง สายนี่เต็มเลยฮะ ติดพิษด้วย โอ้โห แล้วเมื่อกี้ผมเอาอะไรไปใส่มันวะ ช่างมันเถอะ อย่าลืมนะ ช่วยกันโหวตหน่อยนะครับนะ ให้เล่นแมปไหนนะครับ โอ้ย ยา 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 ชีชา แล้วก็รบกวนกด Subscribe Channel Mr. Hugo ด้วยนะครับนะ คนอื่นนี่ผมไม่รีวิว ผมไม่โปรโมทให้นะ ไม่ใช่แบบเพื่อนผมอะ แบบไม่โปรโมทแบบเยอะขนาดนี้นะ นี่ก็โปรโมทให้เกือบทุกคลิปนะ เกือบปะวะ ไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนี้ก็ 18 ซับแล้วมั้ง ฮิวโก้ ฮิวโก้นะฮะ อาจจะหมดแล้วเหรอ ช่างมันเนี่ยฮะ ช่างมันฮะ ช่างมัน ไปครับผม เรามาปลูกกันต่อเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งแล้วกูจะกดเตาเผาทำไมเนี่ย กดตัวครับ เอากระดูกมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคฮะ มึงหยิบมาหมดเลยไม่ได้เหรอ โอเค นี่เป็นอะไรอะมันฝรั่งเหรอ นี่มันสุกสุดยังโอเคสุดแล้ว โอ้มันฝรั่งครับผม เต็มน้ำเต็มเนื้อละมึงเอ้ยเต็มน้ำเต็มเนื้อแหละ ชึบ ชึบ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  จึ๊ดอืดอืด อ้าว ทำไมมึงไม่โตวะ โอเคโอเคโอเคฮะโอเคฮะ จึ๊บ เดี๋ยวเราต้องปูหลังคาด้วยนะครับนะเป็น แบบว่ากันพวกแกะพวกอะไรมัน พวกซอมบี้มันกระโดดอะไรวะเนี่ย เอา หมดแล้วอะ ดูฮะทุบรัวๆทุบรัวๆมันมือละมึง รัวๆต้องรัวฮะ ทุบรัวๆฮะ โอเคโอเค โอ้ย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 เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่านะมึงอย่านะมึง ไอ้เวรเอ้ย อย่าบึ้มอย่าบึ้ม อย่าบึ้ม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  ข่วย เอาเป็นว่าไอ้ตรงนี้ก็ปล่อยมันไปนะมันต้องไปอดมันหรอกขี้เกียจละอีอี มันต้องอีอีวะเป็นอะไรวะ อีอี อีอีเนี่ย จะติดพิษไหมฮะมันดูกันไม่ติดนะโอ้โหแต่ว่า แสดงว่าเป็นคนมีบุญนะฮะไม่ติดพิษนะกินแล้วไม่ติดพิษ มันเกี่ยวอะไรวะ ไม่รู้อะ โอ้ยนั่นแหละนั่นเอ้า มึงอยากมาใกล้กูเองนะไม่เกี่ยวนะไม่ได้ฆ่านะ ไม่เกี่ยวนะครับ มึงมาใกล้กูเองนะ ถูกไหมวะเนี่ย ชึบชึบชึบน่าจะถูกนะ ปลูกไปเถอะฮะมันก็ไม่ได้เสียหายนะปลูกไปเถอะ แล้วมันแบบ ไอ้ creeper ไม่มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเลย โอ้ย มันก็ นะฮะมันก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว คลิปต่อไป ไปไหนดีวะ อย่าลืมเหมือนกันคอมเมนต์มาบอกก่อนแล้วกันนะจะให้เล่นแมปไหนนะ จะให้เล่น จะให้แคสแบบไหนนะ แต่ผมก็ต้องเล่นแบบนี้ก็ เพื่อนมันบอกนะบอก เพื่อนผมอ่ะมันบอกให้เล่นถึง EP ที่ เท่าไหร่วะ50มันบอกขอสัก50 EP ดิ มันก็ขอมาแล้วก็ต้องเล่นให้มันนะ คือผมไม่เคยเล่นถึง10 EP เลยอะพูดง่ายอะไม่ถึง10ไม่เคยถึง10 EP เลย นะ เอานี่เก็บก่อน เก็บ บอกให้เก็บไม่ได้เอามาไว้อย่างนี้ เอาที่เหลืออยู่ไหนวะโอเคเอ้าทรายก็มีนี่ว่ะโอ้ย ทรายกูมี กูจะออกไปข้างนอกทำไมวะ โอเคมาอุดก่อนอ่ะอุดก็อุดวะอ่ะ แม่งก็ต้องมาอุดอีกเอ้ยแม่งเอ้ย โอ้ยเมาแล้วเมาแล้วกูจะทุบทำไมเนี่ย ผมทุบทำไมครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ หรือจะเล่นแมปนั้นดีฮะไอซีดนั้นดีซีดที่ผมรีวิวไป โอ้ถ้าเล่นนะมึงมันแหละไอ้ห่าเอ้ย นะยิ่งเป็น ไอ้นี่อยู่เพิ่งเขาเรียกอะไร ยิ่งไม่เก่งพวก APVP อยู่นะยิ่งไม่เก่งอยู่ เมื่อวานก่อนก็เล่นไปฮะผมใช้ Windows 10 นี่แหละเล่นไป ที่แบบไม่อัดนี่แม่งโคตรเก่งนะผมเนี่ย อย่างพี่เว็บเลย แบบไม่อัดแม่งเก่งใช่ไหม คือมันไม่แหลกไงพออัดแล้วมันแหลกไงฮะก็เลย มันก็เลยไม่เก่งฮะ โห สวยเหลือเกิน ไม่รู้นะคลิปมันจะออกมาจะแหลกหรือเปล่านะถ้าไม่แหลกก็ ถ้าแหลกก็ชิบหาย ซ้าย หมดเรื่องอันเขตนี้มีอยู่ ผมต้องถามด้วยนี่หว่าเอาไปทีเดียวเลยดีกว่า อันล่างใช่ไหมโอเค ไม่ใช่โกเฮ้ย โคไม่ใช่โกมึงจะหยิบโกมึงจะหยิบโคมาทำไม โอ้ยเบื่อเหลือเกิน จัดก่อน โอเคฮะไปฮะ เอามันฝรั่งไปเผาครับผมนะฮะ เดี๋ยว เผามันพ่อของใช้ตัวครับ กดผิดฮะกดผิด เอาเผา เนื้อแกะก่อนละกันนะครับผม ดินไม่พอใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปขุดเอาต่อ แม่งเร็วจังวะ ดูดิแม่งแป๊บเดียวไม่มืดแหละ แล้วมึงจะย่อทำไมล่ะ คือมันไม่ดีอย่างหนึ่งนะไอ้ Minecraft Windows 10 คือมันไม่มีปุ่มอ่ะ แต่ก็เราก็ต้องกล่าวว่า ได้ยินเสียง Enderman ต้องเปิดเสียงสุดๆก็ว่าอยู่ใช่ไหมไม่ได้ยินเสียงคลิปไอ้พวกนี้ โอเคโอ้โหเปิดปานกลางเลยนะเนี่ยโหมดปานกลางนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องเล่นนอกรอบมั้งเนี่ย แบบ หรือจะไม่เล่นดีคือผมไม่ค่อยอยากเล่นนอกรอบเพราะแบบกลัวคุณผู้ชมแบบไอ้นี่ไงหาผมโกงอีกไงก็ต้องแบบเล่นไปพร้อมกันนะ ชึบโอเคไปนอนฮะ ไม่อยากสู้พวกซอมบี้ฮะ ระหว่างนั้นนะขอกินน้ำไปนึงครับผม โอเค โอ้ โห แม่งเห็นผมโคตรเร็วอะ โหวิ่งโคตรเร็วดูดิ คุณผู้ชมดูดิคุณผู้ชมคุณผู้ชม ติดพิษติดพิษ ไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วไง วิ่งสิมึงจะย่อสุดทำไมล่ะ ติดพิษนะฮะติดพิษนะฮะโอ้โหแม่ง เห็นผมโคตรโคตรไวแม่งแบบอยู่ไกลๆก็เห็นนะโอ้โหแบบ ดูดิไม่ปล่อยผมเลย แม่งแหลกแม่งแหลกก็แหลกนะโอ้โห เดี๋ยว ผมรู้ละผมรู้ละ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 รู้แล้วรู้แล้ว มาดิมึงมาดิมา จะฟาดเลยมา เลยไม่ได้กลัวนะเฮ้ย แต่มึงวิ่งเร็วอะ ปึ๊บจุ๊บไม่ถึงอีก โอ้ยแบตเหลือ4 แบตเหลือ4%นะผมต้องรีบชาร์จนะฮะผม แป๊บนึงนะฮะผมโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ฮะเดี๋ยวมันหมดเร็วนะ เสียงนี่เปลี่ยนเลยนะ มึงฟาดไม่โดนวะ แดกไก่แป๊บไก่พ่อมึง แกะแดกแกะแป๊บ ก็ขออภัยเนี่ย แบบว่า คำพูดที่มันไม่สุภาพนะผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อวันก่อนผมเล่น UHC Run ไปฮะผม แม่งแหลกชิบหายโคตรแหลกเลยถ้าเกิดอัดไปเนี่ยก็ ถ้าเกิดอัดก็มันแหลกแหละแหลกโคตรๆอ่ะมันก็แบบ คือมันไม่เหมือนพวกสกายวอลสกายวอลใช่ไหมสกายวอลสกายวอล มันไม่เหมือนพวกสกายวอลนะไอพวก UHC เนี่ยมันเป็นแบบ map อย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ คือ map มันเป็นแบบยังไงอะ คือ map มันกว้างไงมันไม่เหมือนพวกแบบสกายวอลพวกเบดวอลอะไรประมาณนี้ไง พวกเบดวอลสกายวอลมันพอเอาได้ พอเอาไหวไง แต่นู่นมันไอ้นี่พื้นที่มันใหญ่ไปฮะ เครื่องผมมันกากครับก็เลย อัดให้ดูไม่ได้นะ อยากอัดให้ดูเหลือเกินนะแต่มันก็ไม่ไหว คือไม่ใช่แค่เครื่องผมเครื่องเดียวนะเครื่องเพื่อนผมก็เป็นนะ เครื่อง มิสเตอร์ปาล์มขอเรียกปาล์มธรรมดานี่แหละไม่ต้องเรียกมิสเตอร์หรอก เครื่องของปาล์มก็อาจจะเป็นเป็นป่าวว่าจำไม่ได้ ระแวงเฮ้ยกูระแวง เครื่องปาล์มมันก็เป็นนะมันแบบมันแหลกจริงๆนะ ขนาดไม่อัดคลิปมันยังแหลกอ่ะลองคิดดูดิ เสร็จยังเอ่ยโอ้มยังไม่เสร็จอีกอ่ะ โอเค แบ่งไว้ฮะ ระดับ professional แล้วนะฮะ โอเค แม่งแหลกชิบหายจังหวะนี้ โอเคนึกว่าไม้ไม่มี แล้วเราก็ต้อง ครับนะครับผม ครับผมครับ ครับ ครับโอเค ครับโอเค จึ๊บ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  เดี๋ยวรวมก่อน รวมนี่โอเค โอ้โห โหโห โอ้ยเยอะเยอะเยอะสัตว์รัสเซีย พวกนี้ก็เก็บก่อนนะฮะไม่ต้องไปจัดเลยหรอกเก็บไปเถอะ เฮ้ยลืม cobblestone โอเคมีบล็อกหนึ่งพอดี เอานี่เก็บไปฮะ cobblestone มา ไม่ใครเปิดเพลงวะเนี่ย น้องกูชัวร์เลย เอ้ยเปิดเบาๆหน่อยเฮ้ย อยู่ข้างบนบ้านยังได้ยินนะเนี่ยโอ้ยแบบดังชิบหาย เราต้อง ทำไงวะ ปูอย่างนี้ใช่ไหมปูอย่างนี้ ปู เหี้ยวางอย่างนี้ไปนะครับผม ลนละลนละเอาเมาแล้วกูเอา กูเมาแล้วเอา กูเมาแล้วเงียนนะ ไม่ใช่นะ อ๋อกูจุกออกหน่อยวะเนี่ยแล้วก็ต้องวางข้างบนนี้อยู่ดีป่ะวะ ลนแล้วกู เริ่มเมาแล้วพรุ่งนี้ไปหาหมอแล้วก็ไอ้เหี้ย แม่งเริ่มเมาแล้วเอาพี่แกไปนี่ คือมันไม่ชินไงฮะมันไม่ชินมันเพิ่งมาเล่น เมื่อวันก่อนอะไรเงี้ยมันเลยไม่ชินนะฮะ แล้วเรามี ซีดป่ะวะ เม็ดข้าวนั่นเองครับผมมีป่ะวะดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอให้มีเถอะอาบไปให้ ถูกป่ะวะเนี่ยไม่มี เฮ้ย มันอยู่ไหนหมดอ้าวท็อตก็มีเนี่ยกูไปครับทำไมวะ กูเมาแล้วกู เมาแล้วเงียนแล้ว ไม่มี มันไปอยู่ไหนหมดวะ อย่าบอกนะกูต้องเดินไปทุบเนี่ยต้องไปขุดมาเนี่ย ขี้เกียจวะ โอเคเสร็จแล้วครับผมได้เลเวลด้วยนะฮะ คลิปนี้กี่นาทีแล้ววะ โอเค30 นาทีแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผม มาต่อเติมฟาร์มให้มันเหมือนเดิมนะครับก็จากคลิปที่แล้วนู้นที่ผมหัวร้อนว่าฟาร์มแม่งหายนะก็ เป็นว่าคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนละกันครับผมนะครับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะกันนะครับผมนะครับ โอเคผมนะครับบ๊ายบายนะแล้วก็อย่าลืมโหวตด้วยนะครับนะอยู่ด้านขวาบนสุดนะครับรูปตัวไอนะผมอย่าลืมโหวตด้วยนะครับนะ บ๊ายบายจ้า